คุณแซนอาจจะไม่เข้าใจและไม่ได้เห็น สิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ที่ผมไม่เคยเห็นเลย คือนางงาม ที่เป็นคนสวยอะครับสวยกว่าคุณแซนเยอะเลยครับ เขาได้มารวมตัวกันเพื่อมาเป็นคุณแตงโม และก็มาเป็นคุณแซนเพื่อทดสอบและ ขนาดคุณว่ามีความเสี่ยงนะครับ พวกเขาก็มาครับ แล้วมากันเยอะจนผมต้องคัดเลือกประชุมคณะกรรมการว่าใครเหมาะที่สุดคุณแซนรักคุณแตงโมหรือไม่ผมไม่ทราบนะครับแต่พวกเขารักคุณแตงโมมาก ไปทำให้ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ถูก ดำเนินการพูดว่าเขาไปปัสสาวะท้ายเรือและตกน้ำเสียชีวิต เขากำลัง ไปเป็นคนหนึ่งหรืออีกหลายๆคนไปช่วยกันแสวงหาความเป็นจริง
อืม
ไปช่วยกันแสดงออกว่าเขาต้องการความจริง
อืม
เขาต้องการไปพิสูจน์ว่าคุณแซนโกหกหรือไม่เขาต้องการไปรู้ว่าการตกกาบซ้ายเรือเขาจะไปตกโดยที่เขาไม่เชื่อว่ามีการดูดจริงคุณแซนบอกว่าคุณแตงโมเป็นเพื่อน
ค่ะ
ตกน้ำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ คุณแซนไม่เคย คิดบ้างหรอครับว่าแผลมันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
ไม่เกิดข้อสงสัยใดๆสักครั้งหนึ่งเลยหรือไม่ และที่สำคัญนะครับเผอิญมีคนในเน็ต เขาให้ข้อสังเกตนะครับว่า ตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ย พวกเขายังไม่เคยเห็นคุณแซนร้องไห้นะครับจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าครับ ประเด็นที่คุณแซนพูดต่างหาก
อืม
ที่น่าจะเป็นเรื่องไร้สาระเพราะมันไม่คำนึงถึงสิ่งที่เราแสวงหาความจริงแต่น่าแปลกครับคุณแซนออกอาการมากเทียบกับการทดสอบก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ตำรวจเขาก็ทดสอบนะครับสื่อก็ทดสอบไม่เห็นคุณแซนพูดสักคำว่าคนเหล่านี้ดื่มแอลกอฮอล์3 ชั่วโมงหรือเปล่าทำไมต้องออกอาการแบบนี้เยอะครับ
อืมอืม
ผมรู้สึกพิรุธมากเลย ไม่เคยออกอาการแบบนี้มาก่อนแล้วก็มาพูดแบบนี้เนี่ย ผมคิดว่าการใช้คำพูดแบบนี้มันเป็นการด้อยค่าคนที่เขา มีความจริงใจ และต้องการความจริงปรากฏ คุณแซนไม่ควรทำแบบนี้หรอกครับแต่ถ้าทำนะครับผมก็อยากจะบอกว่า คุณแซนไปดูในคอมเมนต์เถอะ
อืม <chuckles>
ว่าคนเขาคิดกันยังไงในตอนนี้
อืม
นะครับและคุณจะรู้ว่า ความคิดของคนเนี่ย เขาไม่ได้มีความคิดเหมือนที่คุณแซนคิดเลย
ค่ะ
ถ้าคุณแซนจะพูดดีกว่านี้มีวิธีการพูดดีกว่านี้อีกเยอะครับแต่ยิ่งพูดแบบนี้ คนยิ่งอยากทดสอบ
อืม
ยิ่งอยากเห็น
อืม
มากขึ้น และก็เรียนให้ทราบว่ารอบนี้ผมยืนยันนะครับพวกเราถูก กลเม็ดเด็ดพลายเยอะมาก
ค่ะ
ที่อยากเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
เออถูกขัดขวางยังไงบ้างอาจารย์
หนึ่งเลยเกือบเช่าเรือลำนี้ไม่ได้เป็นรุ่นเรือลำเดียวกัน เจ้าของบอกเองครับ
อืม
ไม่อยากจะบอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนไว้วันหลังผมได้ชัดเจนและมีหลักฐานจะมาเปิดชื่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐคนใด
ค่ะ
มันแปลกไหมเรือลำนี้ก็ถูกทดสอบเยอะ ครั้นแล้วก็ออกสื่อด้วย
เออ
แต่ครั้นเราจะทำเป็นเรื่องที่ ต้องถูกขัดขวาง
อืม
บอกไม่อยากให้มีการเช่าเรือ
อืม
เป็นเรื่องจริงครับ
อื้อฮือ
หนึ่งนะ สองมีคนไปร้องผมเล่าให้ฟังเลยมี คนในอู่เรือบางคน ไปร้องกรมเจ้าท่าใช่หรือไม่
อื้อฮือ
ว่าอย่าให้เรือการจัดงานวันที่ 16 มกราคมจัดได้ เพราะมันเป็นการกีดขวางการจราจรทางน้ำ
อื้อฮือ
ไม่พอนะครับ
อืม
ยังมีการอ้างไปว่าจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง มีอีกก็จะมีเจ้าที่รัฐบางคนอีกไปยื่นเช่นเดียวกันเพื่อกดดันไม่ให้เกิดการดำเนินการทดสอบให้ได้ในวันที่
ค่ะ
16 มกราคมท่านผู้ชมว่าแปลกไหม
มันดูร้อนรนนะอาจารย์
มันไม่เคยเกิดปรากฏการณ์ใด ที่สื่อมวลชนทั่วไปเขาก็ทำมาแล้วหลายรอบ
เออ
ทำไมรอบนี้ถึงได้มีการออกอาการมากกว่าทุกครั้ง
ค่ะ
ยิ่งแปลกและทำให้เรายิ่งอยากทำครับ
เออๆ
ตอนนี้มีความมันมากที่อยากจะทำ
เออ
มากขึ้นกว่าเดิมเพราะพวกคุณเนี่ยมันออกอาการเยอะครับตอนนี้
ออกอาการอืม